น้องเหม่ง อืม อ่าโอเค น้องเหม่ง คุณวินัยบอกว่าสวัสดีครับ คุณเฮงเหนือ คุณเฮงเหนือ คุณเฮงเหนือ
Pergunta se aquela ficasse boa,
เอ่อพี่ นีสวัสดี
olha, eu não posso andar a gastar dinheiro.
สวัสดีค่ะ ทุกเอ่อคุณโตเกียว
Era para comprar uma
คุณโตเกียวไปแล้วนะคะ
Nestlé,
ไปแล้วไปเฝ้าพระอินทร์ คุณวัชรพล
igual a Zé Vassila.
คุณนีสวัสดีค่ะ น้องกัจจังยายนาวสวัสดีค่ะ
Um bocadinho melhor.
เอ่อพี่นีบอกว่าสวัสดีน้องกัจจังนะคะ เอ่อน้องรัตดาวันสวัสดี พี่นีเด้อวะซานวะซันเด้อด้วยเด้อ
Mas ela está boa.
เอ่อ
Mas ela está nova. O que é que ele não consegue por trabalhar?
คุณเฮงเหนือหัวใจกดๆนะคะ พี่นีสวัสดีค่ะ คุณ ดับเบิลยู
O, o António também tem uma, uma Steel pequena, pesa menos do que esta.
เอ่อพี่ นีบอกว่าสวัสดีค่ะคุณตู่ คุณเป็นหนึ่ง สวัสดีครับ น้อง กัจจัง พี่นีสวัสดีคุณเป็นหนึ่งนะ
Mas é uma Steel.
Qual António?
คะ คุณยายบอกว่าย่านางขอตัวอาบน้ำก่อนนะคะ น้องตู่คนสวย
O António,
Tony?
o, o Tony.
อาบทำไมน้ำมันเปลือง <laughs> เปลืองน้ำ
Pena dele é muito mais leve.
จ้ายายนาวจ้ายายนาว
Esta é boa.
เอ่อพี่นีวัสันเด อร์บอกว่า
Mas vamos a ver quanto é que aguenta.
เอ้า bye bye จ้า bye bye จ้า
Mas cá, ontem cheguei lá, o gajo, bum, acabei.
เอ่อพี่ ตู่บอกว่า น้องนีน้องนีสวัสดี ครับผม
Não, mas antes pegava logo à, à primeira ou à segunda.
เอ่อ แม่เจน
Mas eu estive a
Agora
สวัสดีค่ะ
arranjá-la.
love ยี่สิบ เก้า love ยี่สิบเก้า
quatro, cinco, seis vezes para.
ขอบคุณมากค่ะ
Não.
คุณอนุสรณ์สวัสดีพี่นีด้วยนะคะ
Tens que meter coisa, não é à primeira.
น้องกัจจังพี่ตู่สวัสดีค่ะ คุณวินัยจริงหรือเปล่าเนาะฮ่าฮ่าฮ่าอืมจริงหรือเปล่าเนาะฮ่าฮ่าฮ่าคุณตะวันบอกว่าโบกมือ ขอบคุณค่ะน้องเออแม่เจนบอกว่าน้องตุ๊ก สู้ๆจ้ะ love love จ้ะ <laughs> พี่นีบอกว่าสวัสดีค่ะ คุณยายนาวสายฮาเอ่อน้องกัจจัง น้องแตงโม สวัสดีจ้า พี่นีสวัสดีคุณอนุสรณ์นะคะ น้องกัจจัง พี่วินัยสวัสดีค่ะ
Amanhã
พี่วินัยสวัสดี คุณตู่นะคะ
vai ser puder vou para São Paulo às sete e meia, para a Guarda.
น้องเอ่อ น้องแตงโมทำงานจ้า โอ้ยน่ารักมากเลยขนาดทำงานยังมา เอ่อน้องหมูน้อย น้องหมูน้อย น้องหมูน้อย พี่ตุ๊กจ๋าสวัสดีจ้า จากน้องหมูน้อยของตุ๊กนะคะ น้องหมูน้อยพี่ตุ๊กก็ได้ไปชมคลิปน้องหมูน้อยนะอุ้ยน้องหมูน้อยเนี่ยสวยน่ารักมากเลยนะคะน่ากัดหูมากเลยอ่ะ คุณตู่บอกว่าคุณวินัยสวัสดีค่ะ พี่นีบอกว่าสวัสดีค่ะ คุณวินัย เอ่อพี่นีวาซันเดอร์ บอกว่าพี่สุรชัยสวัสดีค่ะ เอ่อคุณอนุสรณ์สวัสดีครับ น้องแตงโมจินตราเอาแตงโมจินตราเป็นยังไงอะสวัสดีครับ น้องนี จากคุณสุรชัย น้องหมูน้อยพี่ตู่จ๋าสวัสดีจ้า เอ่อคุณสุรชัยสวัสดีครับ น้องหมูน้อยสุด love น้องหมูน้อย พี่นีจ๋าสวัสดีจ้า คุณตู่บอกว่า ครับน้องหมูน้อย น้องหมูน้อยพี่ลูกหมู สวัสดีจ้า คุณสุรชัยโลกทั้งใบให้นายคนเดียว คุณวินัยให้เอ่อให้เอ่อให้อะไรอ่ะ เอ่อหัวใจบวกบวกมานะคะ คุณสุรชัยหัวใจกอดกอดมานะคะ คุณอนุสรณ์พี่ตุ๊กสวยขนาดเนี้ยไม่มีใครมาจีบหรอครับบ่มีจ้าบ่มีจ้าบ่มี
Mas parar, mas é para o Manel, mas menos sessenta não.
บ่มีจ้า เอ่อคุณวินัยบอกว่าสวัสดีครับ คุณหมูน้อย อืม แม่เจนบอกว่าไม่ได้ทักทายเอ่อทุกคนขอโทษด้วยนะคะ จากแม่ เจนนะคะแม่
Eu amanhã já trago o orçamento.
เจนไม่ว่างเพราะว่าแม่เจนทำงานอยู่ค่ะทำงานอยู่เนาะ
Hã?
Amanhã já trago o orçamento.
คุณวินัยบอกว่าสวัสดีครับ คุณปลาหลงน้ำ
Mas eu eu, eu não era começava mas o telhado,
เอ่อพี่นีหัวใจกดๆนะคะ คุณวิ นัย
o meu telhado, depois já coloco a trabalhar lá dentro.
สวัสดี ครับ คุณรัชพลเอ่อคุณรัชพลบอกว่า
Claro.
ดับเบิลยู บอกว่าหัวใจกดๆนะคะเอ่อคุณอนุสรณ์พี่นีกินข้าวกับอีหยังคะวันนี้ คุณแตงโมสุขภาพแข็งแรงนะ จ๊ะน้องสาว
Porque agora é também para acabar.
ตุ๊ก ขอบคุณมากๆค่ะ ตุ๊กก็เอ่อเมื่อวานไปเก็บเห็ดแล้วก็ตากแดดตากแดดแล้วก็มันหนาวด้วยอ่ะมันก็เลยแบบไม่สบายเป็นหวัดเอ่อคุณวัชรพลสวัสดีคุณรัตดาวันสุดสวยสุด
Sim.
love พี่นีบอกว่าสวัสดีพี่แตงโมสุดสวยด้วยนะคะน้องหมูน้อยบอกว่าเฮงเหนือสวัสดีจ้า ลูกเอ๋ย
Eu ao pai dos dois vizinhos já lhe digo.
อืม ไม่ใช่สวะสดีนะคะ
Então você venha pagar cinquenta e cinco.
น้องรัก <laughs> คุณวินัย
Mas eu estou lá pelas máquinas, eu não ponho as máquinas de graça.
สวัสดีครับ คุณแตงโม เอ่อคุณแตงโมคุณวินัยสวัสดีค่ะเอ่อคุณตัวแทนตุ๊กโปรตุเกสบอกว่าสวัสดีครับผมพี่เจนคุณเป็น
Vais a ver.
หนึ่งหัวใจกดๆนะคะน้องกัจจังเอ่อถ้วย
cinquenta e cinco era você pôr as máquinas.
รางวัลมานะคะ
Quem é que anda aí a ir?
เอ่อยายน้อย
Não é burro.
ดันยายน้อยไหวไหม คะ
Vais a ver.
เอ่อยังไม่ขึ้น
Esta gente não há de ter.
ปหนึ่ง เลยค่ะ
Epá, quer, quer, mas pronto.
ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ยเออค่อยค่อยค่อยๆดันไปเนาะค่ะเนาะจะดันแต่คนที่กำลัง แบบเกือบเกือบ
E é que dinheiro não pressa.
นะจ๊ะเออมีมีสี่หลังนะสี่หลังค่อยๆเป็นค่อยๆไปเด้อจ้ะเออ
Não tens estado com ele?
ถึงตุ๊ตุ๊กไม่ไม่ได้มีบ้านเยอะนะตุ๊กก็มีแค่สี่หลังอะ
Não, não.
แต่แต่จะช่วยคนที่เขากำลังจะ
Mas devias falar com ele.
ใกล้จะใกล้จบอะค่ะ
Eu lá fui à associação. Ele não estava lá no dia da festa.
คุณอนุสรณ์ขอบคุณค่ะขอบคุณนะครับทุกท่านที่มาให้ กำลังใจ
Foi sábado ou domingo?
ไม่นานครับผมเพราะว่าเออไม่ค่อยสบายใช่ค่ะ
Hã?
ไม่ค่อยสบายไม่ค่อยสบายโอเค
Foi sábado ou domingo?